เมื่อใดก็ตามที่ความเจ็บปวดมาสู่ชีวิตของท่านอย่างที่ท่านไม่สามารถทำอะไรกับมันได้ ท่านจะหยุดมองที่ตัวเองครับแต่ท่านจะกลับไปมองที่พระองค์เจ้าบางครั้งความเจ็บเพื่อทำให้ท่านคิดและเข้าใจบาดแผลของผู้อื่นเข้าใจหัวใจของคนที่สูญเสียและเข้าใจว่าการที่ท่านจะต้องพึ่งพาพระเจ้าอย่างสมบูรณ์เป็นอย่างไรแปลว่าความสุขบางครั้งทำให้เราลืมพระเจ้า แต่ความทุกข์ทรมานในการทดสอบทำให้ท่านออกจากตัวเองมาจับจ้องที่พระองค์อย่างครบบริบูรณ์แล้วปรบมือให้คนที่เข้าใจ พอเราเข้าใจธรรมชาติเราจะไม่ตื่นเต้นพอเราเข้าใจธรรมชาติเราจะไม่ตระหนกเพราะเรารู้วาระเวลา อย่าอธิษฐานว่าขอให้ไม่มีการทดสอบครับแต่จงอธิษฐานแบบนี้พูดตามผมพระองค์เจ้า
พระองค์เจ้า
พระบิดานิรันดร์
พระบิดานิรันดร์
อย่านำข้าไปสู่การทดลอง
อย่านำข้าไปสู่การทดลอง
ที่ข้าสู้ไม่ไหว
ที่ข้าสู้ไม่ไหว
แต่ทดสอบข้า
แต่ทดสอบข้า
ทดสอบแล้วทดสอบอีก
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 จนพระองค์มั่นใจ
จนพระองค์มั่นใจ
จนพระองค์วางใจ
จนพระองค์วางใจ
เหมือนที่พระองค์วางใจอับราฮัม
เหมือนที่พระองค์วางใจอับราฮัม
เพื่อข้าจะผ่านบททดสอบ
เพื่อข้าจะผ่านบททดสอบ
เพื่อข้าจะพิสูจน์รักที่ข้ามีต่อพระองค์
เพื่อข้าจะพิสูจน์รักที่ข้ามีต่อพระองค์
ในพระนามพระเยซู
ในพระนามพระเยซู
อาเมน
อาเมน